เฮ้ยแต่คู่ต่อไปนี่ก็มีความเอ็นดูนะ
ใครคะ
ก็คู่ของพี่แดนไง โอ้ยเขาก็มีความเอ็นดูนะคะ
อืม
กับน้องแพตตี้ที่เราก็มักจะเห็นเขาหวานกันอยู่ตลอดละค่ะ
อืม
หวานแล้วหวานอีกหวานไม่เมื่อยบ้างเลยเหรอคะ
อ่า
ป่าล่าสุดเขาก็ไปทริปเกาะกูดกันนะคะ ก็
ค่ะ
ที่หลาย ๆ คนก่อนหน้านี้เนาะก็จะเห็นภาพนะคะ ซึ่ง
เกาะกูดนั่งเครื่องบินส่วนตัวไปเลยเหรอ
เกาะกูดเออมันต้องมันไกลค่ะ
อ๋อเหรอหรือว่าเอาภาพงานก่อนไปเที่ยวที่ครั้งก่อน
ฮะ <laughs> ไม่ใช่
มาแล้วก็มาใส่
นะก็ก่อนหน้านี้เขาก็มีภาพทั้งสองครอบครัวมาเจอกันเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็ไปแบบ
หุย
อารมณ์เหมือนไปฮันนีมูนนะเออจริงๆนำไปหวานกันนะนั่นแหละก็เป็นแบบหลายๆคนเขาก็ลุ้นเนาะว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นภาพซีนขอแต่งงานกันสักทีหนึ่งนะคะ
เฮ้ย คือดีอ่ะ อืม
ก็ได้ควงกันไป คาดว่าคงไปทำคอนเทนต์กันอยู่ที่นู่นนะคะก็
ใช่
เป็นภาพเกี่ยวกับ คู่ที่น่ารักหลาย ๆคนได้เจอคู่นี้ได้มีแอบหลงเข้าไปดูที่เขาทำคอนเทนต์เหมือนกันนะอุ้ยน่ารักมากคุณผู้ชมค่ะ
อืม จริงนี่
นะคะ
ชอบอันนี้มากใฝ่ฝันเลยว่าอยากจะไปนั่งแบบนี้
สวยไหม อุ้ยสวยเนาะ
สวยคือสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยคุณผู้ชมมีหลายๆที่
เกาะกูด
น่าไปอ่ะอันนี้น่าจะเป็นภาพต่อเนื่องป่ะ
ฮะ
เขาขึ้นเครื่องบินไปนี่ยังคาใจอยู่นะเขาขึ้นเครื่องบินไปใช่ไหม
คือ คือไปถึงแล้ว
จังหวัดตราด
การที่เราจะไปเกาะกูดนะคะ
ค่ะ
มันจะใช้เวลาการสมมตินั่งเรือไปก็ได้ สมมตินั่งเรือไป
ค่ะ อ่ะ
จะสมมติ2 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดนั่งเครื่องบินเล็กไป30 นาทีก็แล้วแต่ว่าคุณ
จริงเหรอ
budget คุณเท่าไหร่
อ๋อ
มีเงินยังไงก็ว่ากันไปอย่างนี้เนาะก็แล้วแต่ว่า
นี่
option
เดี๋ยวจะไปเยาวราชเดี๋ยวนั่งเครื่องบินส่วนตัวไปเหมือนกัน
พอก่อน
อ๋อเหรอไม่ได้ใช่ไหม
วินมอเตอร์ไซค์เถอะ
อ๋อ
<laughs> ไม่มีที่จอด <laughs>
คือต้องบอกว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวเมื่อปีก่อนโน้นเนี่ยมีกระแสข่าวว่าแดนกับแพตตี้นะงอนกันไม่โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมไม่โพสต์ภาพลง
ค่ะ ว่าไงคะ งอนกัน
YouTube เลยตอนนี้เนี่ยการันตีได้เลยว่าเขา
เห็นไหม
รักกัน
นะแบวแบวหวานหวานนะก็รักกันยังเหมือนเดิมแหละค่ะ
อื ม
ก็ยังมีภาพออกมาให้เห็นเห็นไหมไม่มีภาพปุ๊บนะดราม่าเลย
จริง
นะนึกว่างอนกันนึกว่าจะเลิกกันแล้วมีช่วงหนึ่งแล้วก็แบบเฮ้ยต้องเลิกกันแน่ๆเลยเฮ้ยหรือไม่เลิก
จริง นี่นอนไม่หลับเลยนะ กลัวเขาเลิกกัน
<laughs> หลายๆคนเขาแบบ ดูมาตลอดจะเป็น FC คู่นี้เลยไงเพราะว่าเขาทำคอนเทนต์กันตลอด
ใช่ ใช
พออ่ยู่วันหนึ่งเนาะทำให้โพสต์ภาพเฮ้ยจะเลิกจริงๆเหรอเฮ้ยมันจะดีเหรอเฮ้ยยังไง FC รับไม่ได้อย่างนี้
อืม แล้วเราชอบอย่างหนึ่งคือชอบช่องของเขาแดน-แพทตี้เนี่ยนะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าโดยเฉพาะการไปเที่ยว
ค่ะ อ่า
ในแบบฉบับความเป็นตัวเองแล้วก็คนก็จะมองว่าถ้าเป็นฉันเป็นแพตตี้ล่ะฉันจะทำยังไงคนจะคิดแบบนี้แล้วผู้ชายหนุ่มที่ดูใน
ค่ะ อ่า
YouTube ก็จะบอกว่าแล้วถ้าเราเป็นแดนวรเวชล่ะแล้วควงแพตตี้ไปเที่ยวบ้างล่ะจะเป็นยังไง
อ่า
แล้วสิ่งที่ได้เห็นค่ะคุณผู้ชมค่ะความโก๊ะกังของแพตตี้ น้องแพตตี้เห็นแบ๊วๆอย่างเงี้ยเขาก็โกะกังนะ
เออน่ารักเนาะ
น่ารักคือพี่แดนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าตอนแรกเราเข้าใจว่าจะเป็นคนเนียบๆแต่พอไปอยู่ใน activity หรือว่าอยู่ในกิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
เป็นอีกแบบหนึ่งคือการท่องเที่ยวทำให้คนเห็นถึงความเป็นตัวตนมากยิ่งขึ้น
ใช่ก็มีความแบบลงลึกถึงไลฟ์สไตล์ของตัวเองของใน่ช่องนั้นๆเขาก็มีความเป็นตัวเองแหละทุกคนจะมี
อืม ใช ใช่
มันจะแอปได้ทุกคอนเทนต์เหรอ
ชอบอย่างหนึ่งคือเขามีแคปชั่น
ยังไงคะ
ทรายขาวๆกับสาวแพตตี
อื้ ม